เอาจ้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 านะ ทุกคนพร้อม อ่ะ
เธอเธอยังถ่ายอยู่ป้าอีตอนพิเศษ
อ่ะพี่สองเริ่มเลย ฮะ
ยังยังไม่เริ่ม
มึงแพนมายัง
ฮะ
มีจริงป่ะมีจริงป่ะ
ถาม ก็พี่ยูบอกมี
มีจริงใช่ไหมเออได้ถามเรื่องนี้นะ
อ่ะ
ถามถามถามคนนู้นเลย
ถามใคร มีพี่กระแตบอกมี
มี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 เขาบอกมีเขาบอกมี
มีบอกแล้ว
มีจริงเปล่าได้ยูมาดิ
ปากกาหลุดมาขนาดนั้น
เขาบอกมีเราก็ต้องเชื่อเขา
มีมี
มีมี
มีไหมภาพพิเศษอ่ะ
มีสิ
มีใช่ไหม
อ้าว
เวลามันบีบเข้าไปเรื่อยมันเหลือแค่เดือนเดียวแล้วนะ
เขาบอกว่าสามเดือน
เออ
เดือนสองเดือนค่ะ
จากที่ ก็บอก
แต่
ตอน
ตอน
เพิ่มแล้ว
นี้เริ่ม
นั้นน่ะ
เหลือสาม
แล้ว
เออ
แล้ว
นี่เหลือเดือนหนึ่งแล้วนะต้น
เขาเพิ่มแล้ว
อ่ะ ห้าสี่สามสองพร้อมเนาะอ่ะพี่ยุ่นต้นร่วมงาน babalahBECCA วันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมงาน babalahBECCA นะครับผมเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาร่วมงานนะก็ขอบคุณมากที่เชิญพวกเรามานะครับ
ไม่กล้า ใช่ครับ ก็รู้สึกว่า ได้มางานดีๆ งานงานร่วมกันด้วย แล้วก็ได้มาคู่กันด้วย ก็ขอบคุณทางแบรนด์ที่แบบว่าให้เราได้มาร่วมงานกัน ก็ดีใจมากครับ
ได้ร้องเพลงด้วยแฟน
ได้ร้องเพลงด้วย
ได้ร้องเพลงด้วย
ที่ทุกวัน
ใช่
ใช่
เลย
ใช่ไม่ใช่แค่มาร่วมงานอย่างเดียว
แฟนคลับก็รอรอเราร้องเพลงด้วยกันเนี่ยแหละ
อืมแต่ก็บอกงานพูดที่แบบเออรอคอยหลังจากแบบจบ
ใช่ใช่
ใช่
ไปนักรักไปอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
เออยังไงบ้างครับแฟนคลับแบบเออ support สนับสนุนเราตามทุกงาน
ก็ จบมาสักพักแล้วแต่ว่าแฟนคลับก็ยังยังแท็กมาอยู่เลยทุกวันพุธอะไรอย่างเงี้ยแบบยังยังคิดถึงวันพุธที่ต้องมาตั้งปั่นแท็กด้วยกันอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้ก็
เออ
ยังมีคนแท็กมาอยู่เลยก็ขอบคุณมากเลย
จ้ะอ่ะพี่สอง
อะไรอ่ะ
เสร็จแล้วภาคพิเศษแล้ว
อ๋อภาคพิเศษตอนนี้เป็นไงคะไปถึงไหนแล้วหลายๆคนรอคอย
ภาคพิเศษยังไง อีกเดือนหนึ่ง
อ๋อ
กำลังจะเริ่มครับ
ใช่
เออ
กำลังจะเริ่ม
บทเบิดตอนนี้มันมาอย่างว่าเรื่องราวมันจะยังไงต่อไป
กำลังกำลังประมวลอยู่ครับบท
กำลัง <laughs> กำลังคิดอยู่
บทกำลังจะจำกำลังจะออกมานะครับ
กำลัง
เออ
ว่าจะเป็นยังไง
กำลังทีละนิดทีละนิดนะฮะใช่
เออเราเราสองคนจะมีส่วนร่วมไหมแบบในการคิดในการอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่ามีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย <laughs> แต่ว่ากำลังคิดอยู่เขาน่าจะคิดหลังบ้านกันอยู่แล้วให้พวกเรามาตบ
ใช่ใช่แล้วก็ค่อย
บทอะไรเข้าอีกทีหนึ่ง
เออ เอออ่ะส่วนตัวเลยเราคิดว่ามันทันไหมคะสองเดือนอย่างที่เขาขายฝัน
ใช่
<laughs> ไม่ทันครับผม
ไว้
สองเดือนถ่าย
เฮ้ย สองเดือนถ่าย
สองเดือน
สองเรื่องค่ะ
เป็นไปได้ครับ
เออ
ช่วงนี้ทำงานเยอะครับยังไม่มีเวลาไปถ่ายเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
แต่ก็อยากทำออกมาตามที่รับปากไว้
ใช่ครับ
อ่าแล้วคือพอหลายๆคนมารอคอยเนอะก็ตั้งความหวังว่าแบบมันจะต้องแบบ เวอร์กว่า สิ่งที่เคยเห็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็
เราเรากดดันไหม
ผมว่าไม่ไม่กดดันครับเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็เตรียมพร้อมทำหน้าที่ของเราเนาะแล้วเรื่องของบทเรื่องของอะไรจะมาเนี่ยเราก็พร้อมรับตลอด
ไม่กดดันแล้ว
ก็คาดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้ครับผม
คาดว่าน่าจะมา
คาดว่า
น่าจะรู้เร็วๆนี้
ก็อยากให้ทุกคนตั้งตาตั้งตั้งตารอคอยกันต่อไป
เออ ทางคุณยุ่นเองก็ไม่ได้มีความกดดันอะไร
ไม่มีครับเรื่อยๆ
พร้อมเล่นทุกบทที่เขาส่งมาให้
พร้อมเล่นทุกบทฮะอยู่ที่ว่าเขาจะ add อะไรเข้ามาเพิ่มดีกว่า
เออมีก็ไม่ได้มี request อะไรเพิ่มเติมเนาะเล่นได้เนาะ
ถ้าเห็นบทจริงๆอาจจะอาจจะ request เพิ่มนิดหน่อยก็เป็นได้อะไรเงี้ยอยากให้มันอยากเอ้ยตรงนี้แฟนคลับน่าจะชอบนะตรงนี้เราน่าจะทำแล้วสนุกนะอะไรเงี้ย
ใช่ เป็นยังไง ใช่
อ่าตอนนี้ก็รอมันไปก่อน
ตอนนี้เรา
ใช่ครับ
อ่ะงานคู่ล่ะคะหลังจากนี้จะมีให้ได้เห็นอีกไหมคะ
ก็คงเป็นอีเวนต์
ใช่ครับ ก็จะมีอีเวนต์แล้วก็พวกไลฟ์อะไรอย่างงี้ไปก่อนนะครับผมรอรอบทมาแล้วก็อะไรมาเราก็จะได้ดู
เออ
ก็ดูงานคู่งานอีเวนต์เราไปก่อน
ใช่ครับ
เออ อ่ะยอดทวิตเตอร์ล่าสุดแสนละ
ใช่
เออ ยังไงคะคุณชื่นใจยังไงบ้าง
ชื่นใจครับก็ตื่นมาก็แสนแล้วเลยครับ
เออ
บ่นๆในทวิตแป๊บเดียวก็มีคนตาม <laughs> มันเป็นมันเป็นที่
เออ ต้องบ่นก่อนนะต้องบ่น
ต้องบ่นก่อน
ต้องบ่นก่อนถึง
มันเป็น
ถึงจะ
จะได้
ที่บ่นอะเออ
เพิ่ม
เดี๋ยววันนี้บ่นใหม่ว่าอยากสองแสน
ที่บ่น มันไม่ได้บ่นอ่ะสองแสน
เพราะ
แล้วก็จะสองแสน
เอออะยังไงพอมันแสนนึงแล้วมันแบบมันมีความพิเศษอยากจะทำอะไรให้แฟนๆไหมคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยก็คงขอบคุณมากที่ตามกันครบหนึ่งแสนแล้วก็อยากให้เพิ่มไปเรื่อยๆฟังผมบ่นไปเรื่อยๆนะครับผม
เอออาทางคุณต้นล่ะคะเท่าไหร่ตอนนี้
ของผมก็ประมาณ
เจ็ดล้านกว่า
เจ็ดล้านแล้ว
มันเกือบเจ็ดหมื่นครับผม
เจ็ด
เออ
ถ้าได้แสนหนึ่งวันนี้เลยก็ดีครับ
มือ
เอ
<laughs>
ก็บ่นเหมือนพี่ยุน
อเดี๋ยววันนี้ต้นลองบ่นดู
ลองบ่นดู
เออ ถ้าบ่นก็อาจจะได้เหมือนกัน อ่าหลังจากนี้รอติดตามผลงานกันไปก่อน
ใช่ใช่ใช่
อ่ะอ้อนแฟนๆอย่าเพิ่งทิ้งไปไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์จบแล้ว
ครับครับเขาไม่ทิ้งอยู่แล้ว
<laughs> ก็
ผมก็ไม่ทิ้งแฟนๆครับ
อ่าติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับมีงานก็ฝากไปเชียร์พวกเราด้วยเป็นกำลังใจสำคัญให้พวกเราด้วยนะ
ใช่ครับ
ชื่อด้อมชื่อด้อมอะไรอย่างงี้ก่อนอันนี้เหมือนว่าจะมี
ชื่อด้อมมาจังจ้าชื่อด้อม
ชื่อ
ชื่อด้อมยัง
ไปคิด
ด้อม
ไม่ได้คิดเลยเราต้องคิดแล้วนะ
ยังมีไหมพี่ยุ่นพี่ต้นจ๋าเออหลายคนก็แบบ
ชื่อด้อม
ตอนนั้นเหมือนว่าจะไปคิดไปลองมีชื่อสักหนึ่งสองสามหรือยัง
มาพร้อมภาคพิเศษครับ
มาพร้อมค่าพิเศษ
อาจจะได้โหวตกันไง
หล่อนพูดอีกแล้วแล้วถ้ามันไม่ได้อ่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นครับล้อเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตั้งใจคิดกัน
โอเค
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ต้นครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ